ให้โชคสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม
หก เจ็ด
มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางของพ่อศักดิ์โค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อก็มาเบิ่งไปนำกัน
นี่ว่างันมันส้นกันเจ็ด มันก็มาออก79เลขเท่านี้ล่ะนี่
ครับ
ส้นกันเจ็ดงวดนี่บ่ส้นกันดอกใส่กันหน้ายาลงงวดนี่ หก
อืม
เจ็ด หกเจ็ดแปด สองสาม สองสามสี่นี่บ่ซ้อนกันนี่
เลข
เลข ติด
ได้บ่ค่ะ ได้นั้นบ่ค่ะ
เลขติดบน
ไม่ได้โทร
อันนี้สูตรใหม่บ่พ่อศักดิ์นี่
แม่น
เอาพี่น้องมาเบิ่งนำกันสูตรใหม่สิมีรายการตัดเกิดขึ้นบ่ อืม
คือว่าสองเตะถึงกับปลาก็มาเขียนลง
โอ้นี่เราฟังบ่คัก
อืม
สองมันดับหลักสิบซื่อๆ
สองสองดับหลักสิบ
โอ้
หลัก
บ่ได้เตะเข้าป่านี่ได้ยินมาเทื่อนึงแล้วว่า
หลักหน่วยบ่ดับ
<coughs> หลักหน่วยบ่ดับเด้อบ่ได้เตะแล้วก็บ่ได้ว่าเตะเข้าป่าจักเทียมันดับ
บ่มันดับบ่ได้ดอกเพราะว่าพ่อศักดิ์ให้อันให้เน้นสองหาอยู่แต่ต่องวด
82อันเอาความว่าเตะเข้าป่าก็บ่ได้เว้าหกเที่ย นอกจากสิบ่ออกทั้งอันบ่ได้ออกจากนี้
เอาพ่อศักดิ์คือเขียนหลายแต่สูตรใหม่สูตรใหม่ก็
เอานี่มันเก้าโตนี่เก้าโต 18 โตพุ่นน่ะ
เพิ่นก็สิตัดให้ตัวเพิ่นก็สิตัดให้ตัว
อืม
18โต <coughs> เขียนอีกนี่ตัวกลับ
เอาตัวกลับก็เขียนบ่
ตัวนี้กลับ คือบ่เขียนบ่ตัวกลับ
ตัวกลับบ่ต้องเขียนก็ได้ให้ซี่กลับเอา
ที่ เออ
มันหลายโพด
น้องเพชรอย่าตูดไปตูดมาเด้อหน้ากล้องข้างหลังของแม่น่ะเอานี่ทับเอาเอานี่ทับไปเอาของอีพ่อนี่
กลับด้วยเลย
เอาห้องก็ว่าห้องเนี่ย
เอาห้องเอาห้อง
สอง
กลับด้วยอันนี้ให้กลับด้วย
สองคิว
ว่านี่
เขียนไว้จังซี่ก็ได้พ่อศักดิ์กลับด้วย
เออ กลับด้วยนี่มันเก้าโตมันจะเป็น 18โต
อันนี้ เพราะว่า ครับ แม่น
หนึ่งสองสามสี่ เนี่ยเลือดปวดมากหรอ
รถปูนมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงรถปูนมาแล้วปุ๊บ
นี่ เลขเก้าโตโต
ก็แป๊บเดียวพ่อศักดิ์แป๊บเดียว อันมื้อนี้เทปูน
เอาเทปูนก่อนบ่
ลงครัวบ่พ่อศักดิ์เหลืออยู่เอาให้แล้วกันมันเหลือหน่อยเดียว
เดี๋ยวนอกปูน
แต่ว่าคนหลายอยู่ดอกคน
ตัวซื้อ ตัวเฮ็ดซื้อ
เอาตัวเข่งๆแน่นๆรถอันนี้คือบนเนาะพ่อศักดิ์เนาะ
แม่นแม่นบนตัวซื้อบาทนี่
62 63
สาม
62 63นะพี่น้อง
62 63
62 63นี่ กลับตัวด้วย
37เนี่ยตัวนี้ก็ซื้อ 38 4 48นี่ ตัวนี้ตัวซื้อแต่ว่า มันเป็นตัวกลับซะนี่ตัวนี้มันซื้อตัว4 48 แต่ว่ามันดับแล้วซุ่มนี่ซุ่ม8นี่
โอ้แปดดับบ่พ่อศักดิ์เอาแปด
ซื้อ ซื้อห้าตัวเลย
เอาแปดดับขึ้นเน้นอยู่
พอมัน
อย่าว่าดับส้นเด่นเด้อ
ก็ซื้ออยู่น่ะนะ ตัวนี้มันซื้อ 48 ตัวนี้บ่ได้ซื้อตัวนี้ซื้อ48ซื้อตัวกลับ
โอ้ซื้อตัวกราฟ
ตัวนี้38ก็บ่ได้ซื้อซื้อ83โอ้ซื้อ 38 83บ่ซื้อ
ซื้อ 38
ตัวเจ็ด ตัว37นี่ก็บ่ได้ซื้อซื้อ73
โอ้กลับตัวกลับตัวให้ว่ากลับตัวแล้วพ่อศักดิ์
เออนี่ตัวหนึ่งซุ่มนี่ ซุ่มนี่ ซุ่ม2 72นี่ตัวบ่กลับ ตัวบ่กลับซุ่มตัวสองขีดตัวบ่ได้กลับ ตัวซื้อกับ8ซุ่มนี่กลับ ซุ่มนี่บ่ได้ซื้อตัวนี้ซื้อแต่ตัวกลับมันน่ะนะ นี่ <coughs> อันนี้เขามา42งวดแล้วนี่
โอ้
เลขสูตรนี่ มันสิได้เป็นเก้าตัว9
โอ้
2 18 สิได้
บ่มีแต่บนอย่างเดียวอันบ่พ่อศักดิ์สูตรนี่
แม่นแม่นบนอย่างเดียวนี่
โอ้สูตรนี่บนอย่างเดียว
แม่นบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวที่
กลับด้วยอันนี้ นี่มันสิได้เป็นมันสิเป็น 18ตัวเลขสูตรนี่สิเป็น18ตัว
อืม
สิได้เป็น18ตัวเลขสูตรนี่ เขามาสู่งวด แต่ว่างวดนี้มันสิเป็นยังไงงวดเขาสิเรียนนี่
อืม เอา เดี๋ยวแอดเยียนอ่านทวนอีกรอบเด้อพี่น้องเด้ออันรถปูนมาแล้วพ่อศักดิ์สิไปเคลียร์ปูนก่อน
ผลมาผลมาแล้วผลมาแล้ว
พ่อศักดิ์สิไปเคลียร์ปูน
ทำงานน้ำโมกัน
ทำงานน้ำหมูอันนี้ก็สิไปให้กันเอาขอบคุณหลายๆพ่อศักดิ์ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับครับขอบคุณขอบคุณครับ
เอาเงินหนาไงพ่อศักดิ์ขอบคุณ FC ขอบคุณครับ
ไปเล่นไปเล่นสูตรนี้แม่นสูตรนี้แม่นแม่นแม่น
โอ้ส่วนนี้แม่นเนาะพ่อศักดิ์เขาจักงวดแล้วพ่อศักดิ์จัก
แม่นเข้าทุกงวด เขามา20 42งวดแล้ว
42งวดเอา
42งวดเขาทุกงวด แต่วังส้นกันวังหันนี่นี่นี่วังหัน
ครับ
มันส้นกันเกียรมันก็ยกออกเกียรเก้า
79
นี่งวด
เต็มรถอยู่ไหม ไปได้ป่ะนี่
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อสูตรใหม่ของพ่อศักดิ์เด้อพี่น้องเด้อสูตรใหม่ของพ่อศักดิ์ สูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สูตรใหม่ของพ่อศักดิ์ที่บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องบนอย่างเดียว บนอย่างเดียวกลับตัวน้ำมาสั่น กลับตัวน้ำมันสิเป็น18คู่ มันสิมี หลักหกก็สิมี62 63 64หลักเจ็ดก็มี72 73 74หลักแปดก็มี82 83 84เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนหลักหกนี่ก็คือ62นี่ตัวเน้นได้อพี่น้อง62นี่ตัวเน้น62 63นี่คือตัวเน้นหลักเจ็ดก็คือเน้น72 73ถ้าหลักแปดก็เน้น83 84กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อกลับตัวไว้น้ำแน่ อ้าวแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ ลายมือของพ่อศักดิ์กับตัวน้อยแน่ ขั้นซุ่มก็สิล้นหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งอันนี้คือชุดเต็ม ชุดเต็มบนอย่างเดียวนะพี่น้องเด้อชุดเต็มบนอย่างเดียว เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมันๆแห้งๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพชรพารวย แล้วก็ บ้านเฮาให้โชคเด้อพี่น้องเด้อตามนี้ครับผม เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
ผมว่าหยัง ตอนนี้อยู่หยังนะ
อ่ะ
วัดปู40มากับแม่เพชร วัดปู40มากับแม่
พี่น้องวัดปู40ก็มีการ มื้อนี้เทปูนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เทปูนคนมาหลายมาตุ่มมาโฮมหลายเด้อพี่น้องเด้อ ของวัดปู40เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เทปูน มากันหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ้านเฮาให้โชคเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม